เอาละฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับผม แล้ววันนี้ก็พบกับผมรายการโซซีเกมเมอร์ทีวีนะครับ เอาละแล้ววันนี้ก็มาอยู่กันในSlender Man นะครับผมเรามาตามหาอีหน้าหนอนนะครับผมอี อะไรวะอีตัวยาวครับผม อีหนอนตัวยาวนะครับผม ไอหน้าขาวนั่นเอง มันมีหลายชื่อครับผมโอเค แล้ววันนี้ก็จะอยู่กันในอวกาศนะฮะหรือเป็น Slender Space นะครับผม ก็พอๆกับมันก็เอาไอ้นี่มาเล่นเลยแล้วกัน อะไรอะเอา Dead Space มาเล่นนะครับผม single play ครับไปครับมันเล่นได้2คนด้วยนะ ใครอยากเล่นกับผมก็โอเค ติดต่อได้ครับ ติดต่อได้ เฮ้ยยานอวกาศเย็นแม่ เอ้ย นะใครอยากเล่นนะข้างล่างครับ description เดี๋ยวจัดการให้ครับผม ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะ full screen ทำไมอะกูไม่อยากเล่น full screen ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยเอามึงจะชนกูเหรอเฮ้ย เอ้ย เอาแล้วเอาไฟดับไอ้เหี้ย เปิดไฟ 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 ไหวเปิดไฟไง เชี่ย ไอ้เหี้ยเปิดไฟกดอะไรวะเนี่ย อ๋อกด F นะเปิดไฟ yes โอเคไปเลย เดี๋ยวเราออกมาทางนี้นะขวาร้ายซ้ายดีเราไปซ้ายครับผม ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่อะไร เอาละไอ้เหี้ยทางมืดๆอย่างนี้ ห้องนี้คือห้องอะไร อุ้ยเหี้ยกว้าง เดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้เดี๋ยวเจอมันแล้วเดี๋ยวรู้ว่าเป็นยังไงนะ แล้วตัวมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า ไอ้เหี้ยกูเสียวนะซาดจับโผล่มาสุ่มสี่สุ่มห้านะมึงเฮ้ยเฮ้ย เยอะ ใครวะ มีศพครับผม เอาละมีศพนะเฮ้ย ขวาสะดวกครับแล้วดูศพกูหัวขาดไอ้เหี้ย กูจะเป็นแบบนั้นแน่นอนครับผม นะครับผม เอาละครับผมเราก็เจออันแรกนะครับมันคือ เหมือนแผ่นซีดีเนาะแผ่นซีดีนะฮะถ้าเราเก็บปุ๊บ หายนะมาเกิดนะครับโอเคครับเราจะ เก็บแม่ง โอเคครับสตัน3วิครับผมแล้วก็ไป นะครับผม พี่ผมบอกว่าอะไรนะครับเอ้ยไอ้เหี้ยศพหายสัตว์เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ออกจากห้องซ้ายไม่มีทาง
<laughs> ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูเฉยตอนนี้ขนที่มีอยู่ในตัวผมนะครับตอนนี้ก็ ลุกหมดแล้วนะครับแม่งไม่นั่งแล้วตอนนี้ แค่ Slender Man กูก็เอ้าเหี้ยเสียงเหี้ยเนี่ย ไอ้ผอม คุณเชื่อผมไหมครับถ้าผมไปตรงประตูปุ๊บนะครับ มันก็จะโผล่มา แน่นอน อ๋อ รอด ไอ้เหี้ยกูเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ย ศพมาจากไหน เอาแล้วเอาแล้วไอ้เหี้ยอย่านะไอ้ผอม ขอโทษผอม เฮ้ย เหี้ยอะไรอ่ะทำไมหน้าจอเป็นเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์แม่งวิ่ง เอาสิ อะไรอ่ะ
เออกูลืมบอกไปมึงวิ่งได้
ครับโอเคครับเดี๋ยวต่อไปจะมา multiplayer ครับคลิปต่อไปจะ multiplayer คลิปนี้คร่าวๆไปก่อน basic simple simple ไปก่อนครับโอเค เดี๋ยวเจอคลิปหน้าผม see you ครับ
โหลดไม่หาย